สวัสดีครับทุกคน ผมดิว LIUZAKI ครับ เป็นไงบ้างครับ สิ้นปีแล้วเดี๋ยวสิ้นปีนี้ก็มีอีเวนต์ใหญ่ๆหลักๆ ก่อนสิ้นปีก็จะมีคริสต์มาสใช่ครับ ผมกำลังจะพาทุกคนไปดูงานอีเวนต์ของคริสต์มาสที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของไทเป ก็คือตึก หนึ่งร้อยหนึ่ง นี่ก็จะเป็นอีเวนต์หลักๆของสิ้นปี แต่ก่อนคริสต์มาสอ่าก่อนสิ้นปีก็จะมีคริสต์มาสจะมีการจัดซุ้มไฟจัดการมา เอ่อเขาเรียกอะไรจัดไฟสวยๆในวันคริสต์มาสก็เดี๋ยวตอนนี้ผมเดินมาจากครึ่งทางแล้วเดินมาจากบ้านมามีราวๆอยู่ประมาณสองกิโลถึงสามกิโลได้ เดินไปเรื่อยๆครับออกกำลังกาย นี่ฮะดู ก็ไม่ไกลมากแล้วตอนนี้ แต่ด้วยความที่มันเป็นหมอกหนาวของเอ่อความชื้นด้วยและทั้งหนาวด้วยก็ไม่ได้เห็นยอดของมันเนาะแต่ตอนนี้ผมก็ใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวไง ถ้าไปถึง เดี๋ยวให้ดูรอบงานเลย แต่ตอนนี้ผมขอเดินก่อนอ้อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งสิ้นปีก็จะมีให้ดูนะ เดี๋ยวมีพลุหนึ่งร้อยหนึ่งมา ผมก็จะมาถ่ายให้ดูทุกคนสวยๆแน่นอน เป็นปีแรกที่ผมจะถ่ายแบบประชิดที่สุด ไม่ต้องดูผ่านจากช่องอื่นหรือจากที่ใครเลยแบบดูจากผมได้เลย แล้วเจอกันทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ขอไปอีกครึ่งทางข้างหน้านี้หน่อย ใกล้จะถึงแล้วเหนื่อยเอาการเหมือนกันนะเนี่ย เดินมาเรื่อยๆในอากาศที่หนาวๆ นี่ให้ดูทุกคนอากาศหนาวๆประมาณไหนก็นี่ครับอยู่ที่ประมาณสิบแปดองศาเวลาสี่ทุ่มครึ่งโดยประมาณ ใกล้ถึงแล้ว นี่อยากเห็นจากชายตาไกลๆก็เห็นแสงสีแล้วนะโอ้โหกระพริบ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 โอ้มีอีเวนต์อะไรหรือเปล่าเนี่ยโอ้ไปดูก่อน เดี๋ยวไม่ทัน ห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง ไป ว้าว ไงล่ะ สวยสุดๆ นี่มันอยู่ฐานใต้ของตึกหนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะเนี่ย คนยังเยอะอยู่เลย เกือบห้าทุ่มละ โอ้โห ผมว่าเดินไปอีกน่าจะอาลังกว่านี้นะนี่ แต่นี่อยู่ด้านหน้าเลย หน้าสุดของตึกหนึ่งร้อยหนึ่ง โอ้ จัดใหญ่มาก สวยไหมล่ะ อืม โอ้ว้าว โอ้ยยังมีเยอะเลย ยาวไปข้างหน้าเลยนี่ ตลอดแถวเลยนะ มาดู ซึ่งคนยังหนาแน่นมาก ผมว่าน่าจะมีคนไทยบ้างแหละแถวนี้ แต่ดูจากมีทั้งเขา มีทั้งหนวด ก็จะมีต่างชาติอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งต่างชาติก็วัฒนธรรมก็น่าจะมาจากฝั่งฝรั่งอยู่แล้วปะ คริสต์มาส อืม สวยเลย โอ้ เดี๋ยวไปถ่ายรูปนี้กัน อันนี้ต้องโดน อันนี้ต้องโดนก่อนนะ วิถีโซโล่ ถ่ายคนเดียว ต้องใช้วิธีนี้แหละ อึ๊บ อึ๊บ อ่า ได้ละ เราแป๊บนึงมีคนอยู่ เราเข้าไปก่อน มา จากที่เขาหันมามองแล้วเห็นว่าเราจะถ่ายก็เลยได้ไป มา ถ่ายเองดีกว่า ถ่ายไงเนี่ย ลงไปเองดีปะ ถ่ายคนเดียวเหงาๆ เหนื่อยมากทุกคน นี่เดินยังไม่ถึงครึ่งนี้นี่ขนาดแค่เริ่มต้นถ่ายแค่โดยรอบของตึกหนึ่งร้อยหนึ่งด้านหน้าเท่านั้นนะ ยังมีอีกเยอะเลย เยอะมากๆเลย ซึ่งตอนนี้ผมเดินจนเหงื่อท่วมแล้วรู้สึกว่าตอนนี้เสื้อหนาเกินไป ร้อนและเหงื่อออก เดี๋ยวไง ได้ยินเสียงไหม มีข้างในยังมีอีกเยอะ อย่างไงเดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในกันอีก เดินมาถึงก็เห็นด้านหน้ามีลาน น่าจะเป็นพวกเอ่อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แต่ทุกที่ที่ผมเคยเดินผ่านมาไม่ได้จัดยื่นมาขนาดนี้ เดี๋ยวดูกันว่ายื่นมาขนาดไหนเดี๋ยวน่าจะมีโอกาสได้เข้าไปนั่งชิล เดี๋ยวขอเดินให้รอบให้ทั่วก่อนได้ยังไงแล้วค่อยไปนั่งจิบกินดื่ม เพราะว่าผมไม่ได้เอารถมา ไงก็น่าจะชิลได้อยู่ ใช่ไหม น่าจะเป็นผับเวฟนะ ผมเห็นแวบๆแต่ไม่กล้าเข้าไปขายใกล้ เดี๋ยวกาดจะว่า ว่าน่าจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมารวมตัวกันเที่ยวเยอะอยู่นะ เพราะว่าข้างบนน่าจะเป็นผับเลยแหละ และที่ผมเคยเห็นก่อนหน้านี้น่าจะเป็น นีโอ สิบเก้า ซึ่งอยู่ข้างๆกับโรงแรมที่ผมเคยทำงานอยู่ที่นั่นด้วย ผมว่าคริสต์มาสนี้น่าจะสนุกกันเยอะเลย เพราะว่ามีคนเข้ามาในอีเวนต์ของคริสต์มาสยังแถมเข้าไปปาร์ตี้ด้วย นี่เลยทุกคนเดินเข้ามาลึกแล้วโหเต็มทุกที่ทุกโต๊ะไปกันต่อ ไปดูข้างในจะเป็นไงบ้าง โอ้ทั้งเหนื่อยเหงื่อออกได้ออกกำลังกายดี ได้เดินออกมาดูบรรยากาศข้างนอกบ้าง สนุก สนุกครับ ตื่นเต้นดิ เดี๋ยวหาอะไรกินด้วยเริ่มหิวแล้วตอนนี้ ก็จากที่เดินไปถึงข้างในแล้วก็น่าจะเป็นฝั่งเดียวเลยฝั่งโดยเฉพาะเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สายนั่งชิลสายนั่ง drink ก็อยู่ฝั่งนี้แต่ผมเดินเข้ามาอีกหน่อยเอ่อเลี้ยวซ้ายก็จะมีแบบที่ผมเพิ่งพูดไปตอนต้นคลิปว่าเนี่ยห้างสรรพสินค้าพวกต่างๆห้างอย่างเหมือนสยามพารากอนอะ ของแบรนด์เนมของหรูๆก็จะอยู่ที่นี่นะส่วนมาก นี่ ข้างบนก็จะเป็น cinema ดูหนังกินข้าวข้างนอกนี่ก็จะเป็นร้านโล่งๆแบบนี้ เดี๋ยวเดินไปดูข้างหน้าหน่อยผมเห็นไฟยาวไปถึงข้างหน้าแล้วคนข้าม ทางถนนทางม้าลายด้วยโอ้จะอยากขึ้นไปข้างบนมากเลยชั้นสอง เดี๋ยวขอเดินดูข้างล่างให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้เดินไปข้างบนไหม ชั้นสองนี่ไง มีชั้นสองด้วย ไปกันต่อ
赐福于你，赐福于你，平安喜乐，天天充满你。赐福于你，赐福于你，平安喜乐，天天充满你。
เดินเข้ามาเรื่อยๆ ก็เห็นนี่ต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ ว้าวดูบ้านด้วย สวยอยู่นะ คนเยอะมากเลย เสียดายมากทุกคน บ้านซานตาคลอสโอ้โหเสียงดังผมว่าน่าจะมาดึกไปหน่อย ดูสิ บ้านซานตาคลอสปิดแล้ว จริงๆ น่าจะกลางคืนน่าจะเป็นการดื่มปาร์ตี้กันแล้วแหละเพราะว่าหัวค่ำน่าจะเป็นสายพาลูกๆหลานๆออกมาชมไฟเดินเล่นอะไรพอดึกเข้าหน่อยเด็กๆและผู้ใหญ่ก็จะเริ่มกลับไปนอนกันแล้ว แต่ก็โอเคแล้วแค่นี้ก็ ปลดปล่อย เหนื่อยจากการทำงานมาก็ได้พักผ่อนรีแลกซ์บ้างอะไรบ้างดูของสวยๆงามๆไม่ได้มากก็ได้น้อยก็อย่างน้อยก็ได้แหละ เอาไง หมดหรือยังเนี่ย ว่าจะไปหาอะไรกินแล้วแหละ เดี๋ยวแกเดินไปอีกนิดนึงเดี๋ยวเดินไปอีกนิดนึงถ้ามีอะไร จะเก็บภาพมาให้เดินมานี่ที่ผมเมื่อกี้เพิ่งพูดไปไม่นานที่ว่า ผับนีโอสิบเก้าที่อยู่ข้างโรงแรมที่ทำงานเก่าผมนะ ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น เอ สิบเก้า แล้วอะไม่รู้ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนเป็นอะไรอะไม่รู้ยังเป็นผับอยู่หรือเปล่า ซึ่งเมื่อก่อนมันคือผับผับดังมาก แต่โอ้เพิ่งเห็น คนดูดิคนเป็นหนอนเลยทำอะไรกันเหลือบอกนะว่าเป็นผับอยู่เหมือนเดิม น่าจะต้องไปหาอะไรกินแล้วจริงๆแหละเพราะว่าผมเดินจนเหนื่อยแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่า จะมีอะไรถ่ายอีกไหมแต่ ขอ เติมกำลัง แล้วไงเดี๋ยว ไปดูกันว่ามีอะไรให้ถ่ายไหม คือตอนนี้ผมเดินกลับมาแล้ว โคตรเซ็งเลยทุกคน ตอนผมได้ที่นั่งแล้วตอนแรกมันคนเยอะมากไม่มีที่นั่งเลยแต่พอไปถึง หน้าเอ่อเคาน์เตอร์บาร์เขาเราจะหาที่นั่งเราถามเขาว่าเอ่อเราจะสั่งได้ไหมแล้วเขาบอกว่านั้นเราไปหาที่นั่งก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะให้คนไปหาเอ่อไปหาเราที่ถึงที่เราแล้วเราค่อยสั่งอาหารแต่พอไปถึงที่นั่งเสร็จปั๊บเรานั่งอยู่ประมาณเกือบ อืมครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมก็ชะเง้อแล้วชะเง้ออีกก็ไม่อยากลุกเนาะลุกแล้วเดี๋ยวเสียที่นั่ง ไปมาอ่ะ ไม่มาก็ไม่อะไรไม่กิน หิวก็หิว กลับดีกว่า ไม่เป็นไรทุกคนให้ไง ผม เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันแล้วยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าอัปเดตเกี่ยวกับปีใหม่ เป็นตึกหนึ่งร้อยหนึ่งจุดพลุแล้วกัน ให้ไงเดี๋ยว วันนั้นเราเจอกันใหม่ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย